이상해.
อุ๊ย มีชิคยิมิสามตัวตรงนั้นด้วยทุกคน
이 별룩 음양묘 안에 별 로 특별한 건 없 는데?
แปลกจัง ข้างในโถงแห่ง เออของโอเมลลึกลับแห่งนี้ดูไม่เหมือนอะไรพิเศษเลยนะเนี่ย
겉보기엔 그렇지만
ดูท่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
내 법력 이 조 금씩 회복되는 게 느껴진 다.
แต่ฉันก็สัมผัสได้ว่ามีพลังเวทฟื้นคืนมา
어, 이제 좀 살 것 같군.
นิดหน่อยแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ดูท่าทางเป็นอย่างนั้นนะอ่ะ
아, 잠깐, 저기 좀 봐.
เดี๋ยวก่อนนะ พวกเธอดูนั่นสิ
저쪽에
ตรงนั้นมีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
비경 안에 사람이 있다 고?
มีคนอยู่ใน dungeon นี่มันไม่น่าเป็นไปได้โดยทั่วไปแล้วก็ไม่น่าจะมีใครบุกรุกเข้ามาใน dungeon แบบนี้ได้
그 럴 리 가. 보 통 이런 비경에 들어 올 자는 없을 텐데.
ดูแล้วคุ้นๆเหมือนกันนะ
응? 이게 누구야?
หืม ก็ว่าใครที่ไหนที่แท้ก็เสียงนี้มัน
발소리가 들렸을 때 누가 겁도 없이 이 위험한 비경에 들 어온 건가 했는데
เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าฉันก็คิดว่าคนแบบไหนกันที่กล้าบุกเข้ามาใน dungeon ที่อันตรายแบบนี้ อุ้ยชายเหรอ
아, 너였구나.
มาที่อินาซึมะได้ไงอ่ะ อ้าวชายนี่เอง
이런 우 연이.
เพื่อนเธอตุ๋ยไปแล้วรู้หรือเปล่ายังไม่น่ามาหัวเราะอีกหรอ
목소 리를 들으니 알 겠군.
คิดไม่ถึงเลย <laughs> ได้ยินเสียงเธอฉันก็รู้แล้วล่ะ
오랜만이야, 여행자.갈 수록 겁이 없어지는 것 같네.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะนักเดินทาง ความกล้าหาญของเธอเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ
타르탈리아,
ชายทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
네가 왜 여기 있어?
เออ
설마 이 비 경
อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของพวกนาย
네 놈들이 꾸 민 짓이야?
어? 누구?
อะไรนะ ใครนะชายคนนี้คือชาย
타르 탈리아?
반가워. 타르 탈리아라고 불러줘.
สวัสดีฉันชื่อทาตาเกียก็ได้
난
ฉันเป็น
내가 설명할 게.저 사람이 여 기 있 다는 건
ให้ฉันพูดเองที่เขามาปรากฏตัวที่นี่ก็แสดงว่าต่อจากนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นยังไงล่ะ
아, 절대 좋은 일은 아니지.
เออ
이런, 오 랜 만에 보는 데 말이 너무 심한 거 아니 야?
เอ๊ะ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  ไม่ได้เจอกันตั้งนานขนาดนี้อยู่ๆเธอก็บอก เออก็มาว่าฉันอย่างนั้นเลยเหรอ
내, 내가 왜 이러는지 네가 제 일 잘 알 잖아.
แต่ นายก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะนะ เออ
신영 타르 탈리아가 리월에서 한 짓을 모르 는 것 같아.
น่ารักจัง ว่าแต่ดูเหมือนว่าชินหยาจะ ไม่รู้ว่าชายเกี่ยวข้อง
말 해야 하 나? 와,
เกี่ยวข้องกับเรื่องที่หลี่เย่จะบอกเธอดีไหมนะ
제 성격상 알려줬다간 더 복잡해질 것 같은데.
รู้จักนิสัยของเธอแล้ว ถ้ารู้เข้าก็คงยิ่งทำเรื่องให้วุ่นวายไปอีกแน่เลย
저 소녀 복 장이 특이 한데
ผู้หญิงคนนั้นถึงแม้ว่าการแต่งตัวจะไม่เหมือนใคร
리월 사람 이겠지?
แต่ถ้า
사실 말할지 말지 결정해야 겠네.
แต่ก็น่าจะเป็นชาวหลี่เย่สินะ ดูท่าฉันจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะพูดความจริงดีหรือเปล่า
음,
อืม
이렇게 하자.
เอาแบบนี้ละกันนะ
사실
อ่า ความจริงแล้ว
이 친구는 우리가 몬드에서 알게 된 모 험가 친구 야.
คนคนนี้เป็นเพื่อนนักผจญภัยที่พวกเรารู้จักในมอนสแต็กนะอาจจะชายเป็นฉายาที่พวกเรา
타르 탈리아 는 우 리가 지어준 별명 이고.
ตั้งให้เขาเอง
응?
เอ๊ะ
타르탈리아는 항상 일을 어렵 게 만들 어.
ทาตาเกียวคนนี้ชอบทำเรื่องวุ่นวาย
위험한 걸 알면 서도 억지 로 진행해 서 뭔 가들은 저 녀석을 피해 다니 지.
รู้ทั้งรู้ว่าสถานการณ์อันตรายแต่ก็ยังทำต่อไป แบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นซึ่งสำหรับนักผจญภัยแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ห้ามทำเป็นอันขาด
그래서 우리가 경계했던 거 야.
เพราะงั้นพวกเราก็เลยไม่อยากให้พวกเขาเข้าใกล้นะ
나, 맞아. 난 모험가 야.
อ่ะอ่ะอ่ะใช่ใช่ฉันเป็นนักผจญภัยก่อนหน้านี้ฉันก็สร้างเรื่องวุ่นวาย
전에 여행자 와 페이몬에게 폐를 많이 끼 쳤지. 정말 미안했어.
ให้กับ นักเดินทางไพมอนไว้เพียบเลยต้องขอโทษด้วยดูเหมือนจะเข้าใจไพมอนเร็วนะ
몬드 사람이구나.
ที่แท้ก็เป็นชาวมอนสเต็กนี่เอง
반가워. 난 신영, 리월 사람이야.
สวัสดีฉันชื่อชินอยากเป็นชาวหลี่เย่
로큰롤 을 좋아하지.
ของที่ชอบก็คือ Rock and Roll
만 나서 반가워. 너도 비 경에 탐험하러 온 거야?
สวัสดีสวัสดีเธอเองก็มาที่ dungeon แห่งนี้เพื่อสำรวจงั้นหรอ
맞아. 우린 이 비경에 서 마물이 날뛰는 이유 를 조사하 기 위해 왔어.
ใช่เละ พวกเราก็กำลังตามหาสาเหตุที่ทำให้ พวก monster ใน dungeon ออกมาอาละวาดอยู่น่ะ
여기
이 시키 대 장의 말에 의하 면
ตามที่ชิกายิมิพูดมาดันเจี้ยนแห่งนี้ชื่อว่าโถงองเมียวแสนลึกลับ
결록 음양묘 라고 하 는 이 비경 안 엔 음양 술로 만 든 위험한 마 물들이 많다 고 해.
และข้างในก็เต็มไปด้วยมอนสเตอร์อันตรายมากมายที่ใช้วิชาองเมียวสร้างขึ้น
위 험한 마물을 내보내 는 비 경이라
ดันเจี้ยนที่ปล่อยมอนสเตอร์อันตรายออกไปข้างนอก
대체 어 떻게 된 거지?
เรื่องแบบนี้มันยังไงกันแน่นะ
나도 이곳의 비밀이 흥미로워 서
ฉันเข้ามาในนี้โดยบังเอิญและรู้สึกสนใจในความลับที่อยู่ข้างในนี้มากเลยทีเดียว
우연히 들어와 봤어. 진실을 탐구하는 건 모험 가의 본능이잖아.
ยังไงซะการแสวงหาความจริงก็เป็นธรรมชาติของนักเดินทางนี้นะ
나 도 끼워주 면 안 돼? 도울 수 있는 건 도울게.
ให้ฉันร่วมเดินทางด้วยคนได้ไหม เพื่อเป็นการตอบแทนฉันก็จะช่วยด้วย
싸움 하나는 잘하는데.
ฉันต่อสู้เก่งมากเลยนะ
여행자,
นักเดินทางนายคิดว่ายังไงล่ะ
넌 어떻 게 생각 해?
설마 날 여기 버리고 가 진 않을 거지?
อย่าบอกว่านะ ว่าเธอไม่ต้องการฉัน
그 러지 마, 여행 자.내 실력 알 잖 아.
ไม่มีทางหรอกเธอก็รู้นี่นะว่าฉันเก่งขนาดไหน เอาเธอไปด้วยกันทั้งหมดนี้แหละ
응, 고마워.
อืมคูโมะขอบใจนะจ๊ะ
시키 대장의 기억을 찾아줄 사 람이 한 명 더 늘 었 네.
จำนวนคนที่จะช่วยชิกายมิในการรื้อฟื้นความจำก็เพิ่มขึ้นอีกคนละ
<laughs> 사람은 많을수록 좋지.
ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นไปอีกขั้น
시키 대장이라 면 그 종이 인형 말하는 건가?
ชิกายมิหมายถึงกระดาษ แผ่นเล็กๆรูปคนที่อยู่ข้างหลังเธองั้นหรอ
와, 엄 청 귀 엽게 생겼 네.
อ๋อหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยนะ
심플한 몸통에 매끄러 운 이 목굽이
รูปร่างก็เล็กกระทัดรัดดูแล้วน่าจะเป็นของ
내 동생이 좋아하게 생겼 어.
พี่ น้องที่น้องชายฉันชอบนะ
아,
อ่านี่กำลังชมฉันอยู่งั้นเหรอ
이거 칭 찬 이요?
아, 아마 도
อ่า ฉันคิดว่านะถือว่าเป็นคำชมรักกันน่ะนะ
그냥 칭찬이 라고 받아들 여.
알겠소. 새로운 동료에 게도 상황 을 설명 해주는 게 좋 겠.
<coughs> เอาล่ะ งั้นฉันก็ขออธิบายสถานการณ์ให้เพื่อนร่วมทางคนใหม่คนนี้รู้หน่อยก็แล้วกัน อ่า อธิบายว่าสูญเสียความทรงจำแล้วก็สถานการณ์ในดันเจียนนะคะ
이곳 의 관리라고?
เธอบอกว่าเป็นผู้ดูแลโถงของที่นี่สินะ
내가 들어올 땐 널 못 봤 는 데
แต่ตอนนี้ฉันเข้ามาที่นี่ฉันกลับไม่ได้เจอกับเธอหรือก็คือตอนนั้นเธอหมดสติไปแล้วงั้นหรอ
의식을 잃은 상태였나? 아마 그럴 것 이오.
อ่าฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ
그럼
พี่ชาย
형 씨는 움직임이 빠 르거나 엄청 일찍 왔 거 나 <laughs> 둘 중 하 나겠네?
งั้นก็แสดงว่าถ้าไม่ใช่เพราะนายเป็นคนทำอะไรรวดเร็วก็น่าจะมาถึงตั้งนานแล้วงั้นสินะ
형 씨?
พี่ชาย <laughs> ฉันชอบวิธีการเรียกแบบนี้ดูแล้วสนิทสนมกันดีจัง
<laughs> 그 호 칭 마음에 들 어. 내 여 동생이 부르 는 것처럼 친근하네.
พอถูกเรียกแบบนี้แล้วก็อยู่ๆก็นึกถึงน้องสาวที่บ้านเกิดขึ้นมาซะงั้น
방금 알려준 정보 로 봤을 때 시키 대장 은 이 비 경의 수호 자일 가능성이 커.
ตามข้อมูลที่ว่ามามีความเป็นไปได้ที่ชิกายิมิ จะเป็นผู้พิทักษ์ของดันเจี้ยนแห่งนี้
곧 확인할 수 있을 거야.
พวกเราน่าจะรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ในไม่ช้าก่อนหน้านี้ชิกิ
비경에 들어오고 법력이 조 금씩 회 복되고 있 다고 했으니 앞 으로 계속 갈수록
บอกพวก
더 많은 힘을 흡 수하겠지.
พลังเวทค่อยๆฟื้นขึ้นมาหลังจากที่เข้ามาที่นี่หรือบางทียิ่งเข้าไปมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งซึมซับพลังงานได้มากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น
시키 대장,뭐 생각나는 거 있어?
ชิกิตอนนี้เธอนึกอะไรออกบ้างหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกถึงความแตกต่างอะไรบ้างไหม
아니 면 좀 달라 진 건?
시키가미의 모든 것은 부적술 에서 온다 는데
ได้ยินว่าชิกิยิมิต่างก็กำเนิดขึ้นมาจากพลังเวททั้งนั้น
힘이 강해 지면 기억을 되찾을 가능성 도 높아질 거야.
ถ้างั้นยิ่งพลังแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่การรื้อฟื้นความจำก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
음양묘에 돌아오고 나서부 터 이 비경의 일부를 제어할 수 있다는 게 어렴풋이 느껴지는 걸.
หลังจาก ผ่านไปหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งในนี้ฉันก็รู้สึกได้ลางๆว่าเราสามารถควบคุมพลังบางอย่างของดันเจี้ยนแห่งนี้ได้
아 마 관리 로서의 능력이 겠지.
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสามารถของผู้ดูแลโถง
이 방의 마물은 내가 다 처리했어.
มอนสเตอร์ที่อยู่ในโถงแห่งนี้ถูกฉันจัดการไปหมดละ
놈들 을 처치하 니까 파손된 부적 으로 변하 던데?
และหลังจากถูกจัดการพวกนั้นก็กลับกลายเป็นเศษกระดาษยัน
전투는 정말 즐거 웠지 만
เป็นการต่อสู้ที่สนุกมากแต่พูดไปก็น่าอายฉันไม่สามารถหาวิธีที่ไปต่อได้
앞으로 나아가는 방법은 아쉽게 도 못 찾 았어. 시키 대 장,
ชิกิถ้าเป็นเธอผู้ดูแลโถงแล้วก็น่าจะพอรู้อะไรบ้างใช่ไหมล่ะ
관리 면 뭔가 짐작 가 는 게 있지 않아? 한번 시도해보겠소.
ขอฉันพอลองดูก่อนนะ เอออะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
우와,
เอ้า
문이 열 렸어!
เปิดได้เฉยเลย
으이, 등골이 오싹 한 데
เอ๊ะรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้
안이 너 무 움 산해.
ข้างในน่ากลัวจัง
페이몬 맨 앞에 있기 싫 어.
ฉัน ไม่ขออยู่ข้างหน้านะเออรู้สึกได้ถึงอันตราย
마물의 기운,
กลิ่นอายของ monster กลิ่นอายอันหอมหวนของการต่อสู้
전투 의 향기 야. 이곳 마물들은 아주 강해.
monster ที่นี่แข็งแกร่งมากสิ่งที่เรารออยู่ข้างหน้าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงมากเลย
저 앞엔 더 치 열한 전투가 기 다리고 있 겠지. 난 이런 게 아주 좋아.
พูดตามตรงนะ ฉันชอบมากเลยนะ
너희도 전투를 즐 겼으면 좋 겠 어, 친구들.
พวกเธอเองก็ควรเรียนรู้ที่จะสนุกกับการต่อสู้บ้างอะนะ
얼마나 강하든 내 가 다 불태워주 지.
แข็ง แข็งแกร่งอะไรกัน คอยดูเถอะฉันจะเผาพวกมันให้วาดวอดหมดเลย วอดวาย
그럼
เฮ้ย
우리 지켜줘 야 해?
พวกเธอปกป้องพวกเราด้วยนะโดยเฉพาะฉัน
키, 으 페이몬.
<laughs> ชิกิเป็นอะไรไป
소리,
เสียง
메아리치는 소리가 들린다.
ฉันได้ยินเสียง
여긴
ครั้งหนึ่ง
내 구 역이었어.
ที่นี่เป็นเออเป็นเขตแดนของฉันภายใน dungeon นี้
이 비 경에 서 내가 할 수 있 는 건 결코 문과 장 치를 열고 닫는 것뿐은 아니 었겠지.
สิ่งที่ฉันทำได้ ต้องไม่ใช่แค่เปิดประตูกลไกอย่างแน่นอน
나도 싸울 수 있어.
ฉันเองก็ต่อสู้ได้ดูเหมือนว่าฉันจะรู้วิธีต่อสู้นะ
마 치 전투 를 당연히 알아야 하 는 기분이 드는군.
เออ
전투에 관한 기술이 생각났 어.
ทุกคนฉันนึกเทคนิคการต่อสู้บางอย่างขึ้นแล้วฉันขอให้
나도 시케 패와 음양 술로 그대들과 함 께 싸우 지.
ฉันร่วมต่อสู้กับพวกเธอด้วย เออ ชิเกยมิฟูด้าจะใช้วิชาและองค์เมียวจิเธอนะ เออ
좋아. 이렇 게 위험한 전투는
โหไม่เลวเลยจริงๆเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยอันตรายแบบนี้
그 곳에서 경험한 적 이 있지?
ฉันก็เคยได้ยินมาก่อนอ่ะนะ เออ
엄청 즐거워 보이네.
นี่นายตื่นเต้นมากเลยนะการต่อสู้มากขนาดนี้นั้น
싸움이 그렇게 좋아?
ขนาดนั้นเลยหรอ
당연하지. 난 끝없는 전투를 즐 겨.
แน่นอนสิ ฉันสนุกกับการต่อสู้ที่ไม่มีสิ้นสุดเดิมพันด้วยชีวิต
목 숨을 걸 고 온 힘을 다할 수 있는 전투 말이야.
ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง
음, 타르탈리아를 데려오길 잘 한 것 같아.
อืมพาชายมาด้วยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องจริงๆแหละนะ
마물을 처리하는 속도가 더 빨라 졌어.
เพราะเราไปจัดการ monster ได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะ
우와, 발밑을 조심해!
อ่า ระวังเฮ้นี่
저 게
โอ๊ยนั่นมันอะไรน่ะ
바닥에 있는 종이 인형 시 키 대장이랑 엄청 닮았는 데?
กระดาษรูปบันทึกนี่มันเหมือนกับชิกิมิเปียบเลยนี่นา
이 건 내 탁본이오.
ฉันรู้ว่ามันคืออะไรนี่คือหุ่นจำลองของฉันเป็นชิกิมิจำนวนมากที่ถูกสร้างขึ้น
나를 바탕 으로 만들 어진 수많은 시키가미엔 나의 힘과 일부 기억이 담겨 있어.
โดยมีฉันเป็นต้นแบบแล้วก็ได้รับพลังของฉันไปด้วย บางทีอาจจะมีความทรงจำบางส่วนของฉันอยู่ก็ได้เป็นได้
회수해 야겠군.
ขอเก็บขึ้นมาก่อนก็แล้วกัน อ่ะ เก็บหุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ
어때?
ว่ายังไงล่ะนึกอะไรออกบ้างไหม
뭐 생각나 는 거 없어?
하루노스케.
อืม ฮารุโนะคุส คุคุเกะ
하루노스 케?
สุเกะ ฮารุโนะสุเกะ
카무나 하루노스 케,
อ่าคานุนะ
나 의 주인.
เออ เป็นเจ้านายของฉัน
그는
เขาคือองค์เมียวคนแรกของอินาซึมะเชี่ยวชาญด้านวิชาเวท
이나즈마 최초의 음 양사였 고 부적술 에 능통했 어. 나와
เขาเป็นคนสร้างฉันและดันเจี้ยนแห่งนี้ขึ้นมา
이 비경을 만들어 이곳 에 오랫 동안 머물 었지.
แล้วก็อยู่ในนี้มาอย่างสันโดษเป็นเวลานาน
역시 네 주인이 이곳을 만들었군.
เจ้านายของนายเป็นคนที่สร้างขึ้น สร้างที่นี่งั้นหรอเนี่ย
근데 너와 이 비경을 만 든 목적이 뭐 지?
ว่าแต่เหตุผลที่เขาสร้างเธอและดันเจี้ยนแห่งนี้ขึ้นมาคืออะไรกันแน่นะ
아,미안 하오.
นั่นก็ต้องขอโทษด้วยตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ
아 직 잘 모르겠어.
음향술에 미 친 사 람 아닐 까?
เป็นพวกข้างใครวิชาองค์เมียวหรือเปล่านะ
자 신의 음 향술이 대단한 걸 알 고
ปรมามาตรค้นพบวิชาองค์เมียวของตัวเองนั้นสุดยอดมากๆเพราะงั้นก็เลยสร้างสถานที่แบบนี้ขึ้นมาและปิดกั้นตัวเองอยู่ในนี้เพื่อฝึกวิชาเพื่อให้ตนเองเก่งขึ้นไปอีกอะนะ
더 강해지기 위해 이곳을 만들어 서 폐 관 수련을 한 거 지.
그럴 수 있 어?떤 분 야에 푹 빠진 사람 은 종 종 상상 도 못할 일 을 저지르 니까.
ก็เป็นไปได้นะคนที่หลงใหลในการร่ำเรียนวิชาบางอย่างมักจะ ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่อยู่เสมอนั่นแหละนะ
카무나 하루노스케 도 음 양술 에 심취한 나머지
อย่างเช่นอ่ะ คามูนะ
이런 비경을 만들어서
ฮารุโนะสุเกะคนนี้เขาหมกมุ่นอยู่กับวิชาองเมียวก็สร้างดันเจี้ยนแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อฝึกฝนตนเองโดยเฉพาะ
자신을 단련한 거지. 비경에 문제가 생 겨 음 양술이 통 제력을 잃 자 시키가미 가 전부 마물 로 변할 줄은 몰 랐겠지 만.
แต่กลับคิดไม่ถึงว่าจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นกับดันเจียนและสูญเสียความควบคุมวิชาองเมียวจนทำให้เกิดชิกิยามิหลาย อ่าทั้งหลายเปลี่ยนแปลงเป็น monster อ่ะชิกิยามิเปลี่ยนเป็น monster ได้ด้วยงั้นหรอ
서, 설마
แบบไม่มั้ง
어, 소름 끼 쳐.
ฟังดูแย่สุดๆเลยนะนั่นน่ะ
추측일 뿐이야.이곳 에 시키가 미와 부 적 말 고 다른 매개체는 없으니까.
ก็แค่เดาไปเลยแหละยังไงซะที่นี่ก็ไม่มีสื่อกลางอะไรอย่างอื่นนอกจากชิกิยามิและกระดาษยันแล้วนี่นะ
이런 큰 사건이 일어났 는 건 이나즈 마 당국도 알아차 렸겠지.
อาเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทาง
그래서 이곳을 봉인해 시 키 대 장도 같이 잠 들어버린 거야.
ฝั่งผู้มีอำนาจของอินาซึมะก็น่าจะรับรู้แล้วละมั้งเพราะงั้นก็เลยส่งคนมาผนึกที่นี่และทำให้เจ้าชิกิยามิอยู่ในสภาพที่หลับไหล
아니, 카무 나의 얼굴 도 그 와 어떻 게 지냈 는지도 기억 안 나 지만
ไม่ ถึงแม้ตอนนี้ฉันจะยัง นึกหน้าตาของ ท่านฮัน
한 가지는 확 신하오.
ฮารุโนสุเกะไม่ออกแต่ก็จำไม่ได้ด้วยว่าความรู้สึกเวลาอยู่กับเขาเป็นยังไงแต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันจำได้แน่นอน
그의 능력이라면 음향술에 서 절 대 이렇 게 큰 실수를 할 리 없어.
ด้วยความสามารถของเขาไม่น่าจะ เป็นไปได้ที่สร้างความผิดพลาดเกี่ยวกับวิชาองค์เมียวขนาดนี้
게 다가 그가 이렇 게 책임감 없는 사람은 아닐 거 란 생각 도 하오.
อีกอย่างฉันก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่มีไม่มีความรับผิดชอบขนาดนั้น
그 래? 그렇게 되면 별로 안 좋은 추측만 남는 데.
งั้นหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็เหลือแค่คาดเดาอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
만약 카무나 하루노스 케가 악 단이고
ถ้าหากว่า คารุนะ
그저 음향술을 강화하고 무기가 될 수 있는 마물을 만들기 위 해
ฮา รุ โนะสุเกะเป็นคนชั่วร้ายซึ่งสร้างดันเจี้ยนแห่งนี้ก็เป็นเพียงแค่ความต้องการที่จะพัฒนาวิชาองค์เมียวจีเป็นอาวุธพวกเขาอย่างไม่หยุดยั้งและในที่สุดก็สร้าง
이 비 경을 창조한 거라 면
monster ที่สามารถเป็นอาวุธขึ้นมาได้
그 는 명백한 골 치거리인 거고
ถ้าอย่างนั้นเขาก็จะกลายเป็นตัวปัญหาอย่างแน่นอนและเธอก็ผู้สมรู้ร่วมคิดของเขายังไงล่ะ
넌 그의 공범이 되는 거지? 악당의
คนที่ชั่วร้ายผู้สมรู้ร่วมคิดใช้ monster เป็นอาวุธ
마물 을 무기로.
이봐, 형 씨.
เฮ้พี่ชายจะด่วนสรุปไปหน่อยไหมนะฮะ
아직 단정 짓 긴 이르 잖아. 시키 대장 은 내 테스트를 통 과했으 니
ชิกิยามิน่ะผ่านการทดสอบของฉันแล้ว
난 그를 믿어. 그런 식으로 말하지 마.
สำหรับฉันเขาคือคนที่มีความสามารถที่ไว้ใจได้พูดอย่างนั้นกับเขาไม่สวยเท่าไหร่หรอกนะ
시키 대장의 기억을 토대로 추측한 것 뿐이야.
เป็นการคาดเดาตามความทรงจำของชิกิยามิเท่านั้นล่ะนะ
아직 결정적 인 증거는 없어. 일 부러 의심하는 게 아니라 지금 상황을 정리해 준 거라 고.
อันที่จริงตอนนี้ฉันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่ชัดฉันก็ไม่ได้จะตั้งแง่กับเขาหรอกนะแต่ก็แค่อยากจะช่วยทุกคนทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นไปได้ในตอนนี้ก็เท่านั้นเอง
그리고
แล้วอีกอย่างการถูกใช้เป็นอาวุธก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นถูกใช้เป็นอาวุธงั้นหรอ
병 기가 되 는 게 딱히 나 쁜 일은 아니잖 아.
เขาน่าจะรู้อะไรบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขามาอยู่ที่นี่
저 문을 통과하 면
เมื่อผ่านประตูบานนั้นไปก็น่าจะไปอีกห้องนึงแล้วล่ะนะ
아마 다음 방으로 넘어 갈 수 있겠 지. 다들 시키 대장의 탐 모를 찾아보 자.
พวกเรามาช่วยกันหาหุ่นจำลองของชิเกมิแล้วช่วยเขารื้อฟื้นความจำกันเถอะ
그걸로 기억 을 되찾을 수 있을 거 야. 누가 알아?가 장 깊은 곳으로 가 면 카무나 하 루노스케 본인을 만날 수도 있 잖아.
ไม่แน่พวกเราอาจจะได้เจอกับ ฮารุสึกิ ที่ ที่อยู่ส่วนลึกก็ได้หมอนั่นจะเก่งหรือเปล่านะฉันก็อยากจะลองสู้กับเขาจังเลย
싸움 잘 하려 나? 만나보고 싶 군. 계속 앞으로 가지.
พวกเราไปกันต่อเถอะ เอ้า ออกมาแล้วเหรอ
응? 왜 밖으로 왔?
เอ๊ะ ทำไมถึงกลับมาออกข้างนอกได้ล่ะเนี่ย เออจริง
그 문을 통과했 잖아.
พวกเราผ่านประตูบานนั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
그럼 다음 방으 로 가 는 문이 아니 었.
อย่าบอกนะว่านี่ไม่ใช่ทางเข้าห้องถัดไป
큰일이야! 시키 대 장이랑 형씨가 없어.
แย่ละสิชิกิมิกับพี่ชายคนนั้นไปไหนซะแล้ว อย่าบอกนะว่ายังอยู่ใน dungeon
아이, 설마 아직 비경 안에 있는 건 아니겠지?
อุ้ย
안 돼, 못 들 어가.
ไม่ไหวเข้าไปไม่ได้แล้ว
외부 인을 거부하고 있어.
มันปฏิเสธไม่ให้คนเข้าไป dungeon ไม่ยอมให้พวกเราเข้าไปว่ะ
희미하게 진동이 느껴 지 는데?
เหมือนจะสั่นๆนะหรือว่าข้างใน dungeon มีกลไกอะไรบางอย่างกำลังทำงานอยู่อย่างนั้นเหรอ
비경 안에 있는 장치 가 움직 이는 건 가?
치, 일이 복잡해졌 어.
ยุ่งละสิ
경솔하게 움직이면 안 돼.
จะรีบร้อนไม่ได้เด็ดขาดนักเดินทางไพมอนพวกเรา
여행 자, 페이몬, 조 금만 기다려보 자.
ลองทำอะไรสักหน่อยละกัน
나왔어.
ทุกคน
어, 쿠조 사 라,
อ้าวคุณโจสระกลับมาเร็วจัง
빨리 왔네.
ดีนะที่เราไม่ได้อยู่ที่นี่
빨 리 온 것도 아니야. 마물들이 도 망해서
ถึงจะไม่เร็วนะ monster พวก
생각보 다 시 간이 지체됐 어.
อะไรนะเจ้าเล่ห์มากต่อสู้กับคนได้ดีเลยทีเดียวทำเอาเสียเวลาไปมากไม่น้อย
이쪽 상황은 어 때?
พวกเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
어, 실은 방 금
อ้าวความจริงแล้วเมื่อกี้
비경 입구에 있던 마물을 처치한 뒤로
หลังจากที่พวกเราเอาชนะ monster ที่อยู่ข้าง
더 이상 놈들이 나 오지 않 았어요.
ทางเข้าได้ก็ไม่มี monster ตัวอื่นโผล่มาแล้วล่ะนะ
근데
อย่างไรก็ตามจากนั้นไม่นานข้างใน dungeon ก็ส่งเสียงออกมาเรื่อยๆ
비경 안에선 이상한 소리가 들려오 더라고 요.
น่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น
안에 서 엄 청난 일 이 벌어지고 있는 것 같은 데 너 무 위 험할까 봐 소리만 멈추면 들어가려고 했죠.
พวกเรากังวล จะเสี่ยงเกินไปก็เลยว่าจะรอให้เสียงเงียบลงก่อนแล้วค่อยเข้าไป
음, 확실히 거세게 저항하는 힘이 느껴져.
อืมฉันสัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่างกำลังต่อต้านพวกเราอยู่
도망쳐 나오는 마물을 막을 인원도 부 족한데
ตรงนี้จะแค่สกัด monster ที่หนีออกมาได้ก็ต้องเสียกำลังคนไปไม่น้อย
비 경 내부를 조사하는 건 더 어렵해. 만 반의 준비를 해야 돼.
ส่วน เป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าไปข้างใน dungeon เพื่อค้นหาความจริง ต้องเตรียมตัวให้ดี
구조사라니, 부상 병들의 상태 는 심각 합니다.
อ่ะท่านคุโจสระครับสถานการณ์ของพวกทหารที่บาดเจ็บไม่ดีเลย
게다가 돌아 가는 길에 마물 몇 마리가 있는 것 을 발견했습니 다.
และระหว่าง ที่กลับมาพวกเรายังเห็น monster จำนวนหนึ่งกระจัดกระจายอยู่
외람된 말씀이지만 부 상병들을 직접 호송해 주십시오.
ขออนุญาตเชิญท่านช่วยคุ้มครองผู้บาดเจ็บกลับไปที่เมืองด้วยตัวเองด้วย ฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอก
어쩔 수 없군.
ช่วยไม่ได้ทุกคนฉันจะต้อง
먼 저 부 상병을 이나즈마 성까지 데려다 준 뒤에
นำทหารที่บาดเจ็บกลับเข้าเมืองก่อนจากนั้นก็ค่อยส่งทหารฝีมือดีมาที่นี่
내가 정예부대 를 이끌 고 다시 오 지. 너희 들도 충분히 도왔으 니 같이 성으로 돌아가자.
พวกเธอช่วยเข้า อ่า พวกเธอช่วยพวกเรามามากแล้วกลับไปที่เมืองด้วยกันกับพวกเราเถอะ
쿠조 씨,우리가 힘들 까봐 그러는 거죠?여 긴 우리끼리 해결 할 수 있 으니 걱정 말 고 돌아가 보세요.
คุณคุโจที่พูดอย่างนั้น เพราะไม่อยากจะรบกวนพวกเราสินะความจริงแล้วก็ไม่เป็นไรเลยพวกเราจัดการกับที่นี่ได้ คุณวางใจได้เถอะ
이 문은 우리가 단단히 지키고 있을 게요.
ทางเข้านี้พวกเราจะคอยดูเอง
미안해서 어쩌지?
อันนั้นก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะ
헤헤, 이왕 도 우리가 끝까 지 도와야 죠.
<laughs> ช่วยใครก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดสิ
맞 아.
ใช่ๆตอนที่เธอไม่อยู่พวกเราอ่ะ
네가 없을 때 근 처에서 생선도 구워 먹 었다 고.
ย่างปลาแถวนี้กินสบายมาก
얼마 나 재밌었는데.
오,
<laughs> ฉันเพิ่งได้รับแรงบันดาลใจใหม่อยากจะเขียนเพลงสักเพลงเพื่อเป็นที่ระลึกของการเดินทางในอินาซึมะที่เต็มไปด้วย
방 금 새로 운 영감이 떠올랐 어. 우여 곡절이 많았 던 이번 이나즈마의 여정을 기 억할 곡을 만들 거 야.
อันตรายในครั้งนี้สักหน่อยนะ
너희들이 한 일은 텔 메봉에 있는 모든 사람 이 기 억할 거 야.
สิ่งที่ทุกคนทำลงไปพวกเราสำนักจะไม่มีวันลืม
이 일이 끝나면 꼭 사례할 게.
ไว้เรื่องนี้จบเมื่อไหร่ฉันจะให้รางวัลตอบแทนทุกคนอย่างแน่นอนเลย
그럼 그동안 비경 을 잘 부탁하 지.
สำหรับตอนนี้ก็ต้องรบกวนพวกเธอให้ช่วยคอยจับตาดู dungeon แห่งนี้ให้ทีนะ
와타베를 이 일대에 남겨둘 테 니
จะให้พวก
무슨 일 있으면 바로 그에게 연락해.
วัต วัตตานาเบะคอยรับคำสั่งอยู่ในพื้นที่นี้ถ้าเกิดเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากความคาดหมายขึ้นแล้วก็ขอให้พวกเธอช่วยไปบอกเขาที่นี่ทีด้วยนะ อ่ะ กลับไปเลี้ยวนะคะ
신염, 너 방금 일부러 비경 에서 있었던 일을 말 안 한 거 지?
ชินหยางเมื่อกี้เธอตั้งใจไม่พูดถึงเรื่องที่พวกเราเคยเข้าไปดันเจี้ยนสินะ
히 히, 눈치챘다 고.
ฉันรู้นะ
똑똑하네.
ฉลาดไม่เบาเลยนี่ถือว่าพวกเราใจตรงกันนะ
텔레파 시가 통한 건 가? 아직 비경을 다 조사 하지도 못했 는 데
ตรงนี้พวกเรายังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องในดันเจียน
봉행 관계자까 지 개입하면 더 복잡 해질 거야.
ถ้าให้คนทางการ มีส่วน อ่า เข้ามามีส่วนด้วยบางทีอาจจะมีปัญหามากขึ้นก็ได้นะ
절대 시키 대 장을 편애 서가 아니 야.
ขอบอกไว้ก่อนนะฉันไม่ได้เข้าข้างเจ้าชิเกยิมินั่นหรอกนะ
기 억은 그에 게 중요하니 까
แค่รู้สึกว่าความจำของเหล่านั้นมีความสำคัญต่อเขามากอย่างน้อยก่อนที่เขาจะรู้ความจริงเกี่ยวกับที่มาของตัวเองก็ไม่ควรถูกใครเข้าใจผิดเหมือนอย่างที่การคาดเดาของ
적어 도 자신에 대한 진실을 알기 전 까진 오해 받지 않았으면 좋겠 어. 맞아.
เออพี่ชายนะ
오해받는 기분은 정말 최악이잖아.
อืมความรู้สึกเวลาถูกคนเข้าใจผิดมันแย่มากเลยนะ
나 도
ฉันเองก็เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน
비슷한 경험이 있 어. 사람들은
บางทีเราก็ตัดสินอะไรจากภายนอกจนเกินไป
종종 겉으로만 판단하 고 인 내심을 갖고 알 려고 하지도 않 지.
และก็ยังไม่มีความอดทนพอที่จะทำความเข้าใจอีกด้วย
눈빛만으로도 오해는 커질 대로 커진 다 고.
แววตาของแต่ละคนเวลาที่เข้าใจผิดน่ะ
해 명 따윈 들리지도 않지.
มันสุดๆไปเลยล่ะ
<laughs> 이런 건 좋지 않 아.
จะให้คนที่ถูกเข้าใจผิดมาอธิบายเป็นเรื่องที่ยาก แบบนั้นเป็นเรื่องไม่ดีนะเออนะไม่ดีหรอกนะ
락 앤 롤은 좋 은 음악이지 만 오해를 사기도 해.
Rock and Roll เป็นดนตรีที่ดี แล้วก็ยังถูกผู้คนเข้าใจผิดอยู่ดีชิเกเยมิคือพรรคพวกที่ฉันใช้ภาษาของตัวเอง
시키 대장 은 나만 의 언어로 선 택한 동 료니 까 내 방식으로 그 를 도울 거야.
เป็นตัวตัดสิน แต่ฉันจะตัดใช้วิธีของตัวเองในการช่วยเขาเอง โอ้ยทำแบบนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่นะ
맞아.
ใช่แล้วก็ต้องพิสูจน์ว่าชิเกเยมิบริสุทธิ์ให้ได้ก่อนที่
쿠조 사라 씨가 돌아오 기 전 에 시키 대 장의 결 백을 증명해야 해.
คุจุสระจะกลับมา
너희도 일 단 시키 대장 한테 텐료 봉행이 이 비 경을 토 벌할 거란 사실을
รบกวนพวกนายช่วยเก็บเป็นความลับด้วยนะอย่าเพิ่งให้ ชิเกเยมิรู้ว่าเป็นคนของสำนักโคโจมาจัดการกับดันเจียนแห่งนี้
비밀로 해 줬으면 해.
아, 신염은 정 말 사력이 있구 나.
ชินหยางเนี่ยเอาใจใส่คนอื่นดีจัง
항상 기억을 잃은 사 람의 기 분을 신경 써주 고.
คอยดูแลความรู้สึกของเจ้าชิเกเยมิอยู่ตลอดเลย
<laughs> 당연하잖아.
เป็นเรื่องที่ควรไม่ใช่หรอ อืม ชินหยางมีหน้าที่ มีหน้าที่มอบความไว้วางใจ
또 소리가 났어.
มีเสียงอีกแล้วขอฉันดูก่อนนะ
확 인 좀 해볼 게.
อะไรอ่ะ
잠 깐만,
อุ๊ย
나도!
รอด้วยฉันก็ ไพมอนมานี่เพื่อความปลอดภัยทุกคนปรึกษาแผนบางอย่างกับไพมอน
휴,복 잡 해.
ซับซ้อนปวดหัวจัง
하지만 모든 진실을 밝혀야 할 때가 오 면
แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องสารภาพทุกอย่างฉันก็จะพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ
나도 최 선을 다 할게. 이 페이몬님이
ฉัน
종이 인형한테 질 순 없지.
ฉันต้องพยายามหน่อยแล้วล่ะ ฉันแพ้กับเจ้ากระดาษแผ่นน้อยนั้นไม่ได้เด็ดขาด
여행자, 빨리 와봐.
นักเดินทางมาดูนี่เร็ว
또 실패라니.
อ๋อ ล้มเหลวอีกแล้ว
시키 대장, 괜 찮 아?
อ้าวชิเกมิเป็นอะไรหรือเปล่า
괜찮소.
ฉันไม่เป็นไรเมื่อกี้ได้เสียพลังงานไปบางส่วนในการ
음향료 내에 저 항에 맞 서다가 힘을 소모한 것뿐이오.
ต่อต้านการปฏิเสธของโถง
아 까 그 문은 문짝의 모 양을 한 장치 같소.
ประตูบาน เมื่อกี้น่าจะเป็นกลไกถูกทำให้เหมือนประตูเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนสัมผัสเข้าไปห้องทั้งหมดภายในโหงของโอเมลก็จะถูกจัดเรียงใหม่
건드리기만 해 도 이 안에 있는 모든 방의 위 치가 재배 치되 도록 설계 돼 있지. 변화하는 동안은 아무도 들어갈 수 없소.
ระหว่างเวลาที่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเข้ามาได้ฮ่าฉันผิดเองพลังแห่งการควบคุมดันเจี้ยนของฉันยังน้อยเกินไป
다 내 탓이오. 비 경을 제어할 수 있는 힘이 부족 해서.
ไม่งั้นเราก็
아니면
คงได้
이러한 난처한 상황 은 없었 을 텐 데.
คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นยากลำบากแบบนั้นหรอก
에이, 자책하지 말고 타르탈리아는
อย่าเพิ่งเอาแต่โทษตัวเองเลยว่าแต่ชายแต่อย่าบอกนะว่าชายอยู่ข้างใน
잘 모르겠군.
ฉันไม่แน่ใจแต่ร่างกายของคนคนนั้นมีออร่าที่น่ากลัวเหลือเชื่อ
하지만 그분한테 서 불 가사이한 기운이 느 껴졌어. 그는 다른 사람들 과 다르다.
เขาไม่เหมือนคนทั่วไปสำหรับเขาแล้วการต่อสู้ไม่ใช่
전투는 그에 게 부담이 아니라 취미지.
อ่าภาระที่ต้องแบกรับแต่เป็นความสนุกสนานและไม่มีทางที่เขารู้สึกเกรงกลัวต่อสิ่งเหล่านั้น
이렇 게 전 투를 두 려워하지 않 는 자야 말로 이 비경을 정 복할 수 있을지 도.
คนแบบนี้บางทีอาจจะสามารถเอาชนะดันเจี้ยนแห่งนี้ได้ก็เป็นได้นะ
좀 귀 찮은 녀 석이지 만
ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนั่นจะน่ารำคาญไปหน่อยแต่ก็ปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ได้หรอกนะ
이렇 게 영 문도 모른 채 죽게 둘 순 없 어. 우리 중에 제 일 강력 한 조 력자였 는 데.
เขาเป็นผู้ช่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมแล้วนะ
그 형씨는 항상 여유가 넘쳐 보이 던데
ตั้งแต่ที่ร่วมทางกับพี่ชายคนนั้นทำทุกอย่างได้อย่างสบายๆ
지금은 그의 실 력을 믿어보 자.
ฉันคิดว่าพวกเราเองก็ควรที่จะเชื่อมั่นในความสามารถของเขานะ
시키 대장도 못 들어 간다 면 기 다리 는 수밖 에.
ในเมื่อแม้แต่ชิกิยามิยังเข้าไปไม่ได้ ถ้างั้นก็มีแต่ต้องรอเท่านั้นแหละ
음, 근데 난 기다리는 건 질색 이야.
แต่ฉันก็ไม่ชอบการรอเอาซะเลย
너무 수동적이잖 아.
รู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
아,
ฮะไหนๆก็มีเวลาว่าง
심심 한데 곡이나 생각해봐야 겠다.
งั้นฉันก็คิดเรื่องเพลงของฉันก่อนแล้วกันนะ
시 키 대장, 신곡 한번 들어볼 래?
ชิกิมิอยากฟังเพลงหรือเปล่า
좋소. 근 데
อยากฟังแต่ฉันก็รู้สึกไม่สบายใจเลย
좀 불안하군.
시키가미가 우리보다도 안절부 절 못 하면 어떡 해?
แต่เป็นชิกิยามิไม่สบายใจนะ กว่าพวกเราอีกนะ เธอเป็นชิกิมินะไม่สบายใจกว่าพวกเราอีกงั้นหรอ
그대 들이 목숨 걸고 날 도와주고 있단 걸 알고 있어.
ทุกคนกำลังเสี่ยงตายเพื่อช่วยฉันแต่เรื่องนี้ฉันเข้าใจดีเพราะงั้น
그러니 그대들이 비경에서 겪은 일,
สิ่งที่พวกเธอไปเจอในดันเจี้ยนการต่อสู้จะต้องเผชิญ
조언, 전 투, 입 은 상 처는
บาดแผลที่ได้รับทั้งหมดต่างก็เป็นเรื่องที่ฉันต้องรับผิดชอบ
모두 다 내 책임이지.
우리 리월 사람은 마 음의 평 화를 중 요시 해.
พวกเราชาวหลีเย่ให้ความสำคัญกับ
조급해 할수록 상황이 악화될 거야.
จิตใจที่สงบ ถ้าเธอเอาแต่ร้อนรนทุกสิ่งก็มีแต่จะแย่ลงนะ
억압할수록 반항하고 속 박될 수 록 자유를 향하는 게 있 지.
ของบางอย่างยิ่งพยายามกดเอาไว้เท่าไหร่ก็จะยิ่งฝืนไว้เท่านั้น ยิ่งถูกล่ามไว้ก็จะยิ่งอยากจะวิ่งหาอิสระฉันชอบนะ
난 그 것이 가 진 끈 기 를 늘 추구해 왔어.
การไล่หาความไม่ย่อท้อที่แสนมีค่าอย่างนั้น
로큰롤 말하는 거 지?
เธอกำลังพูดถึงเพลง Rock and Roll สินะ
맞아. 강하면서도 부드럽 잖아.
บัดจ้าใช่แล้วทั้งหมดนั้นก็คือ
나도 그 런 존재가 되고 싶어.
แข็งแข็งแรงและยืดหยุ่น
끝 까지 역경에 무너 지지 않는 강인한 존재 말이야.
ฉันอยากจะเป็นแบบนั้นแข็งแรงอยู่เสมอ และไม่ว่าและไม่มีวันพ่ายแพ้กับสิ่งที่ชั่วร้ายที่อยู่ตรงหน้า
무슨 말인지 알 겠어.
ฉันเข้าใจแล้วคุณชินหยาง
여 기서 기회 가 올 때까지 기다리는 게 좋겠군.
งั้น พวกเรารอให้ถึงเวลา อ่า ด้วยใจที่สงบสุขกันเถอะ อ่ะฮะ
<laughs> 그 렇게 나오셔 야지.
ก็ต้องแบบนี้สิ
여행자, 다른 할 일이 있으면 일단 흩어져서 행동하자 고.
นักเดินทางถ้ามีเรื่องที่อยาก ถ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องไปจัดการพวกเราก็ต้องแยกกันตรงนี้ก่อนละนะ
비경이 열리면 근처 에서 모이 자.
จนกว่าดันเจี้ยนจะเปิดออกถึงตอนนั้นพวกเราก็ค่อยกลับมาแถวนี้อีกละกันนะ อ่านเรียบร้อยนะคะ บทที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะ โอ้โห อย่างยาวนานแล้วก็นานแล้วก็นานยาวนะคะ มาเนี่ยท่านไรเดนโชกุนมา อ่า นี่นะคะ ดูงานด้วยตัวเองเลยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่ดันเจี้ยนแห่งนี้นะ เออ นะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราก็รอ quest เปิดนะคะ เหมือนเดิมเนาะ อืม เนื้อเรื่องเนื้อใจนะ มีกี่บทเนี่ย โอ้โห หลายบทเหมือนกันนะ เออ อ่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวอาจจะมีต่อไปยาวๆเลยนะคะ โอเค ก็สนุกดีนะ องเมียวมีชิคเกยิมิด้วยอ่ะ องเมียวจิสปอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพูดตรงไหนผิดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง